แพรจ๋า เปิดตัวหวานใจหนุ่มหล่อหุ่นดี ทะเลหวานแซ่บเวอร์ แพรจ๋า The Voice เปิดตัวหวานใจหนุ่มหล่อหุ่นดี ทะเลหวานแซ่บเวอร์ เพื่อนเพื่อนแฟนแฟนแห่แซวสนั่นต้องบอกว่าฮือฮากันสนั่นช่องคอมเมนต์แบบสุดๆ หลังจากที่ได้เห็นซีนเปิดตัวสุดหวานแซ่บบของนักร้องสาวสายแซ่บอย่าง แพรจ๋า The Voice และแฟนหนุ่มหล่อหุ่นดีซิกแพคแน่น โดยงานนี้ทางด้านหวานใจของสาวแพรจ๋าก็ได้เปิดโพสต์อวดโหมดสวีทสุดแซ่บขณะที่ทั้งคู่เกี่ยวก้อยกันไปเที่ยวทะเล พร้อมกันเขียนแคปชั่นกำกับว่า Sunshine ซึ่งหลังจากที่เผยโพสต์ออกไปทางด้านสาวแพรจ๋าก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์ชวนตาลุกวาวว่า He's responsible for these brutes on my knee ส่วนทางด้านเพื่อนๆแฟนๆที่ได้เห็นช็อต sweet ซีนแซบซ่าของทั้งคู่ก็ไม่พลาดเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์แซวกันอย่างคับคั่ง เช่น อกหักครับ โอ้ยอะไรยังไงตกข่าวเว้ยโห้ย กรีดละนะ กรีดแดด น่ารัก มงลงค่า เปิดตัว เปิดตัวแล้ว ว้าว พบคนคลั่งรักและอื่นๆ แพรจ๋ายานวัฒน์เจริญอธิพัฒน์หรือเป็นที่รู้จักในนามแพรจ๋า The Voice The Voice ศิลปินหญิงผู้มีศักยภาพด้านการร้อง การเต้น และการเอนเตอร์เทนแบบครบถ้วนเธอส่งผ่านความสนุกและเต็มที่กับทุกการแสดง ทำให้เป็นที่น่าจับตา มองอย่างมากในระหว่างการแข่งขัน ปัจจุบันเธอมีผลงานเพลงเป็นของตนเอง และยังคงรับงานร้องเพลงอยู่ตลอด แพรจ๋ายานวัฒน์เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ไล่ตามความฝันในการเป็นศิลปินมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มแรกเธอเคยเข้าร่วมการประกวดในรายการ Academy Fantasia ซีซั่นห้า และสามารถผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ คนได้สำเร็จถึงแม้จะไปถึงตำแหน่งแชมป์แต่เธอก็ไม่เคยท้อถอย ในระหว่างนั้นเธอได้เข้ามาเป็นนักร้องประจำร้านอาหาร รวมถึงเป็นคุณครูสอนร้องเพลงและเต้นอีกด้วย และเมื่อโอกาสมาถึงอีกครั้งเธอได้เข้าร่วมการประกวดในรายการ The Voice Thailand สองพันสิบเก้า และสามารถทำให้โค้ชทั้ง สี่ คนหันมาได้สำเร็จด้วยการร้องเต้น เอนเตอร์เทนครบสูตรถึงแม้ในครั้งนี้เธอจะไม่สามารถไปถึงตำแหน่งแชมป์แต่ความสามารถของเธอพิสูจน์ให้แฟนๆเห็นแล้วว่าเธอเป็นศิลปินมืออาชีพอีกหนึ่งคนต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอได้กลับมาอีกครั้งในรายการ The Voice All Star พร้อมพัฒนาทางด้านการร้องมากยิ่งขึ้น จากการเข้าร่วมทีมกับโค้ชคิง และในครั้งนี้ถึงจะจะต้องผิดหวังอีกครั้งเมื่อเธอไปไม่ถึงตำแหน่งแชมป์ แต่เธอก็ภูมิใจและมีความสุขกับการได้กลับมาส่งผ่านความสนุกให้แฟนๆทุกคนปัจจุบันเธอมีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง และยังคงรับงานร้องเพลงในอีเวนต์และร้านอาหารอยู่ตลอดตลอด